สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
มีรายงานข่าวจากทางสื่อชื่อดังของญี่ปุ่นอย่าง youngmachine.com นะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางค่ายยักษ์เขียวคาวาซากินั้นกำลังเตรียมการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing รุ่นใหม่อย่าง All New Ninja ZX-4R ที่จะมาในพิกัดประมาณ 400cc แบบ 4 สูบเรียง หลังจากที่ทางคาวาซากิประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับ Ninja ZX25R แบบ 4 สูบ ที่เปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะเดินหน้าต่อเนื่องกับรถในแนวทางเดียวกันนี้ ในคลาสที่ขยับมาเป็นประมาณ 400cc ซึ่งจะต้องบอกเลยว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อสมัยข่าวลือของ Ninja ZX25R ก่อนเปิดตัวนะครับ ก็เป็นทาง youngmachine.com นี่แหละ ที่เป็นสื่อเจ้าแรกๆที่ตีข่าวนี้ออกมา ดังนั้นแล้วโปรเจกต์ของ All New Ninja ZX4R รุ่นใหม่นั้น ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่เช่นกันครับ ซึ่งรหัส ZXR ของทาง Kawasaki นั้น มันก็คือรถสปอร์ต replica ที่มีสเปคใกล้เคียงกันกับที่ใช้แข่งในสนาม ดังนั้นแล้วฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่จะมีมาให้ในว่าที่ All New Ninja ZX4R นั้นย่อมที่จะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน โดยหากอ้างอิงจากฟีเจอร์ของ Ninja ZX25R นั้น ก็น่าจะมีมาให้ใกล้เคียงกัน อย่างระบบ KTRC Kawasaki Traction Control นะครับ ตัวป้องกันล้อหมุนฟรีที่สามารถปรับการตั้งค่าได้ 3 ระดับด้วยกัน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 37 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังแบบ Horizontal Backlink Suspension ระบบ Assist and Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดขณะ change เกียร์คันเร่งไฟฟ้าและก็ Power Mode ที่สามารถปรับได้ 2 ระดับ รวมไปถึงระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็ระบบ Kawasaki Quick Shifter สำหรับการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ทั้งการเพิ่มและก็ลดเกียร์ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปครับกับโปรเจกต์นี้ทางเราจะติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและมาอัปเดตให้ทราบกันในทุกๆระยะ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส